ด้านที่ สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบห้า ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผลงานหรือผลการปฏิบัติเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู จะเห็นได้ว่านักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ครบตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแผน และมีความเหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทและสภาพของผู้เรียน และเกิดจากตัวผู้เรียนเอง โดยการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่ม มีความคุ้มค่า และมีประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนเอง ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการจัดการเรียนรู้จะเห็นได้ว่า นักเรียนได้ฝึกทักษะการสื่อสาร โดยการพูด การเขียน และการแสดงออกในรูปแบบอื่น ๆ รวมไปถึงทักษะการนำเสนออย่างเป็นระบบ ทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้หรือการฝึก ทำให้เกิดความคล่องแคล่วชำนาญ ในการคิดและการปฏิบัติ นอกจากนี้นักเรียนยังได้ฝึกการออกแบบและวางแผนผลงานก่อนที่จะปฏิบัติผลงานจริง ตัวชี้วัดที่ สาม ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมจะเห็นได้ว่า กิจกรรมมีความยืดหยุ่นในการคิดหรือการเชื่อมโยงสิ่งใหม่ ๆ เข้ามา ซึ่งจะเห็นได้จากการสร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนเชิงการปฏิบัติ รวมถึงการสืบเสาะหาความหมาย หรือการตัดสินใจ มีการคิดเชิงเหตุผล และการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ กระบวนการคิดเชิงระบบ จึงจะทำให้เกิดผลงานที่มีการบูรณาการจากความรู้ที่หลากหลาย ในรายวิชาหรือในหลายเรื่องเข้ามาประกอบเป็นผลงานของนักเรียนเอง ตัวชี้วัดที่ สี่ ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการบูรณาการทักษะในการทำงาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมจะเห็นได้ว่า นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการอย่างเช่น การวางแผนผลงานก่อนการปฏิบัติจริง การวิเคราะห์วิจารณ์ผลงานของเพื่อน การกำกับตนเองให้ทำงานได้ตรงตามเวลา และการฝึกทดลองปฏิบัติ รวมไปถึงทักษะทางสังคม เช่น การทำงานร่วมกันกับผู้อื่น การเจรจา การบริการ รวมไปถึงการฝึกผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีทักษะการจัดการเวลา การจัดการทรัพยากรอย่างเป็นทีมงาน รวมไปถึงทักษะทางร่างกาย การเคลื่อนไหว การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ในการทำกิจกรรม ในการทำทุงครั้งนี้ ซึ่งมีการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน โดยการแก้ปัญหาที่หลากหลาย อย่างเช่น เมื่อเกิดปัญหาเรื่องของไหมพรมไม่เพียงพอหรือสีไม่ตรง นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ทักษะในการแก้ปัญหาได้ จนเกิดผลงานที่เสร็จสมบูรณ์